ไปอยู่เมืองนอกตั้งสี่ห้าปีอะคิดถึงธรรมชาติเมืองไทยสุดเลยอะ
นี่พี่ฟ้านั่งดีๆเดี๋ยวนมก็หกหรอก นี่ไอเพชรแอบมองนมพี่ฟ้าเหรอ
เปล่า ไม่ได้มอง ไม่ได้มองจริงๆนะครับ
ช่างมันเถอะนะอาย ที่เมืองนอกเนี่ยเรื่องแค่นี้ยังไม่ถือสากันหรอก นี่เพชร ฉันขอขับรถหน่อยสิ
จะดีเหรอครับคุณฟ้า คุณฟ้ายังไม่มีใบขับขี่เลยนะครับ
เจ้านายสั่งอะไรแกก็ทำไปเถอะ
ได้ครับคุณฟ้า สาธุแคล้วคลาดปลอดภัย
ดูบรรยากาศสิแก ฉันชอบแบบนี้สุดไปเลยอะแล้วกัน
ฟ้าครับ
โอ้ยแกบรรยากาศดีสุดเลยอะ
ฟ้าครับ คุณฟ้า
พี่ฟ้าพี่ฟ้า
เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรปะวะ
แกก็เข้าไปดูสิ
ครับ คุณครับ คุณ คุณ คุณฟ้า ผมว่าไม่น่ารอดอ่ะ
ฉันจะทำยังไงดีอะฉันไม่อยากติดคุกอะ
พี่ฟ้าใจเย็นๆก่อน ฉันว่าแถวนี้มันเปี่ยวไม่น่ามีกล้องวงจรปิด เรารีบหนีกันก่อนดีกว่า
ชิบหายแล้ว เฮ้ย ยืนงงทำไมอ่ะ รีบขึ้นรถดิ
แกก็ไปขับรถสิจะรอให้ตำรวจมาจับก่อนหรือไง
เร็วเร็วคุณฟ้าเร็ว
อายพี่จะทำยังไงดีอะพี่ไม่อยากติดคุกอะ เดี๋ยวตำรวจมันต้องมาจับพี่แล้วแน่เลยอะ
ไอว่าไอมีวิธีที่จะทำให้พี่ไม่ติดคุก
วิธี วิธีอะไรอะ
พี่ทำตามที่ไอบอกนะ เดี๋ยวไอบอกวิธีพี่เอง
ไม่ทราบว่าคุณฟ้ามีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
พอดีว่าฉันไปปารีสมา ก็เลยซื้อของมาฝาก
ให้ผมเหรอครับคุณฟ้า ผมไม่เอาอะครับคุณฟ้า ดูลักษณะมันน่าจะแพงน่าดูอะครับ ผมไม่กล้าใช้มันหรอก
รับไปเถอะนะฉันตั้งใจให้ขวดเนี้ยสามหมื่นห้านะ
โอ้สามหมื่นห้าเลยคุณฟ้า
อืม
ขอบคุณคุณฟ้ามากๆเลยนะครับ โหผมนี่มันวาสนาดีจริงๆเลยครับ ได้ใช้ของดีๆหรูๆแบบเนี้ย ขอบคุณคุณฟ้าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ มันจะดีเหรอครับคุณฟ้าคุณอาย ผมมันก็แค่ลูกจ้างอะครับ จะมานั่งกินข้าวร่วมกับเจ้านายอะผมมองว่ามันจะไม่เหมาะไม่ควรนะครับ
ลูกจ้างเจ้านายอะไรกัน ฉันเห็นนายเป็นคนหนึ่งในครอบครัวเหมือนกัน ใช่ไหมอาย
ใช่ใช่กินสิอาหารอยู่เต็มโต๊ะเลย
นั่งลงสิ
งั้นขออนุญาตนะครับ คุณฟ้า
คืนเนี้ยไปหาฉันที่ห้องด้วยนะ ฉันจะรอ
เออพี่ฟ้าเป็นยังไงบ้างไอ้เพชรมันตกหลุมพรางพี่หรือยัง
คืนนี้แหละ ฉันจะทำให้มันหลงหัวปักหัวปั๊ม แล้วก็รับผิดแทนฉันให้ได้
เออเร็วๆนะพี่ไอขี้เกียจทำดีกับมันจะแย่อยู่แล้ว
นี่พวกคุณสองคนรวมหัวแกล้งทำดีกับผม เพื่อให้ผมรับผิดแทนคุณฟ้าเหรอครับ
เพชร มันไม่ใช่แบบนั้นนะเพชร คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ
งั้นแกก็รับผิดแทนพี่ฟ้าสิ เพื่อครอบครัวของฉันที่มีบุญคุณกับแกแล้วฉันจะดูแลพ่อแม่ของแกที่อยู่บ้านนอก อย่างสุขสบายเอง
นะ นะเพชรนะ รับผิดแทนฉันเถอะนะ
ไม่มีใครต้องรับผิดแทนใครทั้งนั้นล่ะค่ะ ฉันได้พยานปากเอกมาแล้ว คุณฟ้ามอบตัวเถอะนะคะ โยเข้ามา
เฮ้ย นี่มันคนเมาที่นอนในวันนั้นนี่
ใช่ ถึงผมจะเมา แต่ผมก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ว่าคนคนนี้เป็นคนขับรถชนคน
ฉันไม่ได้ทำอ่ะ ฉันไม่ได้ชน ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ฉันขอจับกุมคุณในข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต เชิญตัวไปโรงพักนะคะ
เพชรพี่ฟ้า ฉันขอโทษนายนะเพชร ที่ฉันวางแผนทำดีกับนายแล้วก็พูดไม่ดีกับนาย
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณหนู ผมไม่ถือโทษโกรธคุณหนูหรอกครับ ถ้าคุณหนูสำนึกผิดจริงๆอะครับ
ขอบคุณนายมากๆเลยนะเพชร
คุณหนูครับ คุณหนูจะต้องเป็นคนดีนะครับ แล้วก็เป็นแม่ที่ดีของลูกด้วยนะครับ อีกสองเดือนไม่ใช่หรอครับ คุณหนูก็จะคลอดแล้วอะ ผมเป็นกำลังใจให้คุณหนูนะครับ
ฉันจะเป็นแม่ที่ดีของลูก แล้วก็เลี้ยงเขาอย่างดีแล้วฉันจะรอนาเขากลับมา
ครับคุณหนู